ตัวนะครับ มาดูเที่ยวที่ 15 ครับผมรอบนี้ประเภทชายกลาง 40 ใบพายนะครับร่องน้ำ2พระพิสุทธิ์นาวาร่องน้ำ3เพชรด่านคำฝั่งสปป.ลาวตอนนี้เรือทั้งสองลำออกมาแล้วจ้า เอานะครับคู่นี้ก็ไม่มีผลยังคู่ยังที่สูสีกันอยู่ชิงที่ 1ที่ 2 ในสายนะครับตอนนี้หัวเรือยังสม่ำเสมอกันอยู่ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกนะครับปรากฏปลาซิวปลาข้าวก็เริ่มแตกตื่นเข้ามานะครับตอนนี้ชักมาแน่แล้วนะครับตอนนี้ชักมาแน่แล้วล่องน้ำสองฝั่งประเทศไทยพรพระพิสุทธิ์นาวาหว้านใหญ่วิทยาเริ่มจะตีแล้วเริ่มจะตีแล้วแซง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 เพชรด่านคำแล้วจ้า
ศักดิ์ศรีเป็นคอค้ำประกันอยู่ตอนนี้ครับศักดิ์ศรีระหว่างเพชรด่านคำกับพรพิสุทธิ์นาวาหว้านใหญ่วิทยาตอนนี้บ้านในวิทยาหรือว่าพรพิสุทธิ์นาวาหว้านใหญ่วิทยานำอยู่ยังนำอยู่ยังนำอยู่ประมาณครึ่งลำเรือติดตามด้วยเพชรด่านคำเห็นว่าจะมีไม่มีผลสำหรับรอบนี้แต่ว่าทั้งสองลำเข้าชิงชนะเลิศแล้วแต่ว่าศักดิ์ศรีระหว่างเรือพรพิสุทธิ์นาวากับเพชรด่านคำเอาละเว้ยนาวาลุกขึ้นมาเชียร์กันหน่อย
เอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละวะเพชรด่านคำพัดไปแน่ครับตอนนี้เริ่ม
เพชรด่านคำนี่ฝั่งในนะครับ แล้วก็
เริ่มตะคุบ
พิสุทธิ์นาวานะ
5 เมตรไปเรื่อยนะครับตอนนี้พรพระพิสุทธิ์นาวาไม่สนแล้วครับตอนนี้เริ่มลอยหน้าลอยตาเริ่มลอยหน้าลอยตาเริ่มหนีแล้วเริ่มหนีแล้วเอามือเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อย
ฝั่งนอกนะครับ
เข้าโค้งในรอบสุดท้ายที่จะไปอีกประมาณ200 เมตรตอนนี้พรพิสุทธิ์นาวาพรพิสุทธิ์นาวาบ้านใหญ่วิทยานำโด่งขึ้นมาติดตามด้วยเพชรด่านคำเพชรด่านคำอยู่รองน้ำฝั่งประเทศฝั่งลาวเอาละไม่ขึ้นมาตักขึ้นมาตักขึ้นมาพรพิสุทธิ์นาวาบ้านใหญ่ไม่ยอมนะครับไม่ลงนาวาสองตักขึ้นมาติดกันไปรอดไปขออีก50 เมตรตักไปให้โตกันไป
เอานะครับตอนนี้10 เมตรสุดท้าย5 เมตร3 เมตร2 เมตรรวดรวดรวดเข้าเส้นชัย
เอาละแม้ว่าทั้งสองลำจะไม่มีผลสำหรับว่าทั้งสองลำจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบแต่ว่าเนื่องจากว่าทั้งสองลำเข้ารอบจริงแล้ว
ครับก็ได้ที่หนึ่งจากทวีวัฒน์คนละ3 แต้ม
ไปขอแต้มจากทวีวัฒน์
ก็รอผลรอบนี้ว่าใครจะเป็นอันดับที่ 1 ที่ 2 ในสาย A ประเภท 40 ใบพาย
ซึ่งยืนรอไว้ก็คือพรพระพิสุทธิ์
ครับ
ส่วนเพชรด่านคำพรพระพิสุทธิ์นาวาบาดใหญ่วิทยาเข้ารอบเพียงแต่ว่าจะเอา1กับ2นะครับส่วนรอบต่อไปเพื่อที่จะรอ เที่ยวนี้ระหว่างเรือกังนาวากับนางคำหยาดไทยชนะเรือของไปที่เป็นลำที่สี่
ครับก็รอผลนะครับ มีผลสำหรับคู่นี้สำหรับกังนาวา จากนครพนมเจอกับนางคำหยาดร่องน้ำสองฝั่งประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็กำลังลอยลำจับกลุ่มทั้งสองลำครับมีผลสำหรับรอบนี้ครับ รอบประเภท 40 ใบพาย นะครับสำหรับเที่ยวนี้สามลำก็ยืนรอนะครับรอผลอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการนะครับสำหรับเที่ยวนี้เที่ยวที่ 15นะครับก็รอผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับเพราะว่ารอบนี้ก็ เช็ดเหรียญเช็ดตัวดอกเบิร์นี้ก็ได้
เสร็จจากเที่ยวนี้ต่อไปเป็นรอบของทางรุ่นใหญ่ ระหว่างเรือร่องน้ำที่สองเข้าจับรุ่นแม่ยอดเพชรและรามร่องน้ำสาม นะครับและเที่ยวถัดไปร่องน้ำสองเทพแสนชัยและร่องน้ำสามพรบัววอดพันล้านรายละเอียดรอดดำเนินการ
ครับ การแข่งขันเที่ยวที่ 15 รอบผ่านไป